โลกทำไมมันร้อนมาก อยู่อาศัยก็ยากยาก
นั่นสิ
ทะเลทะเลที่รักก็เปลี่ยนไป
น้ำบางวันก็สูงขึ้นแล้วบางวันก็แห้ง
ใครละใครมาแกล้งพวกเราหรือไง
ใครนะใครมาแกล้ง
ถ้าเรามีมือมีเท้าคงไม่จนใจมาเรามาแก้ไขกันให้เต็มที่แต่เราเป็นแค่หอยเราจะทำยังไงดี
แค่หอยแค่หอย
ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน
ช่วยกระดึบกระดึบกันหน่อยมากระดุกกระดิกกันหน่อยให้มนุษย์เขารู้ว่าเราก็สำคัญนะน้ำกับฟ้าและท้องทะเลเราก็เป็นเจ้าของเหมือนกันบ้านเรานะบ้านเรานะบ้านเรานะ
ของฉันด้วยนะ
ช่วยรักษาให้เราหน่อย
กระดึบ กระดึบ กระดึบกระดึบอุ๊ยขอโทษคงต้องช่วยกันแล้วล่ะรอไม่ได้อีกแล้วล่ะ
ทำอะไรช้าๆก็อาจไม่ทัน
จะทำก็ไม่ค่อยทัน
คิดอะไรก็คิดสิทำอะไรสักนิดสิ
มีเวลาแค่นี้ต้องทำด้วยกัน
คนยังมีแรงเยอะคงต้องช่วยเราคนมีมือมีเท้าคงต้องช่วยที
แต่เราเป็นแค่หอยเราจะทำยังไงดี
ยังไงดี
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันช่วยกระดึบกระดึบกันหน่อยมากระดุกกระดิกกันหน่อยให้มนุษย์เขารู้ว่าเราก็สำคัญน้ำกับฟ้าและท้องทะเลเราก็เป็นเจ้าของเหมือนกันบ้านเรานะบ้านเรานะบ้านเรานะ
ฉันด้วยนะ
ช่วยรักษาให้เราหน่อย
แต่เราเป็นแค่หอยเราจะทำยังไงดี
ยังไงดี
ช่วยกระดึบกระดึบกันหน่อยมากระดุกกระดิกกันหน่อยให้มนุษย์เขารู้ว่าเราก็สำคัญน้ำกับฟ้าและท้องทะเลเราก็เป็นเจ้าของเหมือนกันบ้านเรานะบ้านเรานะบ้านเรานะ ช่วยกระดึบกระดึบกันหน่อยมากระดุกกระดิกกันหน่อยให้มนุษย์เขารู้ว่าเราก็สำคัญน้ำกับฟ้าและท้องทะเลเราก็เป็นเจ้าของเหมือนกันบ้านเรานะบ้านเรานะบ้านเรานะ
ฉันด้วยนะ
ช่วยรักษาให้เราหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโล อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะเกียมีสะเอกก็หอมเอาแต่บางครั้งน่าดูกว่าท่านเป่า พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู ผมนั้นฟันไม่พูละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโล อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะเกียมีสะเอกก็หอมเอาแต่บางครั้งน่าดูกว่าท่านเป่า พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู ผมนั้นฟันไม่พูละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยค่ะเลย อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีกระผมเนี้ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู ผมนั้นฟันไม่ผุละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือผมเอง
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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  ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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  ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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  ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
Hello, friends, family, and guests of honor. My name is Madison Conger, and I am proud and happy to be a teacher here. The past four shows were very fun, and we were very impressed by the students' ability. Today, I have two small friends that would like to say hello.
Hello, Teacher Matt. Hello, everybody. My name is Pupha Vichitaviwan. My nickname is Pin. I am a KC student. My teacher is Miss Lipan. I am 6 years old.
Hello, my name is เด็กหญิงพรนภัสตุลาสุข My nickname is Jeda. I am K2 student. My teacher is Mrs. อรทัยชัยแปง
What did you think about the show?
They were very good. Please clap for the student again.
Hello. Yes, they were very good. I think the next show will be very fun too.
What levels will perform these shows?
We have Dr. Salam and Alale, Doraemon and Doremi.
At last, a whole new world.
And what grades will be in the show?
K1 will be in the show Dr. Salam and Alale.
K2 will be in the show, Doraemon and Doremi and a whole new world.
I can't wait to see the next show. Everybody, please enjoy the performance.
Goodbye.
Goodbye.
ได้เวลาเฮฉันอาราเลจะนำขบวน คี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 เทเคเทเคเทแท ปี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 ปุ๊บแป๊บโป้กะจังก็มา ฟันบึ่มลอยสู่ฟ้าพักพวกมาพร้อมหน้า เห็นพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแน่คุณหมูตกกระจาย บ้านเพนกวินที่นัดพบกัน เรื่องมันต้องมี ไปทันทีตีตัวขอจองสนุกของจริง ช้าทำไมเข้าแถวไวๆแล้วเต็มที่ไปเลย บ้านเพนกวินที่นัดพบกัน เรื่องมันต้องมี ไปทันทีตีตัวขอจองสนุกของจริง ช้าทำไมเข้าแถวไวๆแล้วเต็มที่ไปเลย ได้เวลาเฮฉันอาราเลจะนำขบวน คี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 เทเคเทเคแทแท ปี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 ปุ๊บแป๊บโป้กะจังก็มา ฟันบึ่มลอยสู่ฟ้าพักพวกมาพร้อมหน้า เห็นพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแน่คุณหมูตกกระจาย บ้านเพนกวินที่นัดพบกัน เรื่องมันต้องมี ไปทันทีตีตัวขอจองสนุกของจริง ช้าทำไมเข้าแถวไวๆแล้วเต็มที่ไปเลย
遊ぼう遊ぼうあられちゃん。うんしょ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 しょずんたかたったんたん。カジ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 ガッチャンも面白爆弾打ち明けろ。お空は青々、博士はえへんへん。みんな集まれ新発明だ。一体何が始まるか。それゆけいしししドキドキワクワク。笑ったぞ笑ったあられちゃん。キャハハハハハキャハハハハ。グプグプグペポガッチャンも笑いの爆弾打ち明けろ。お星様キラララ、みんなもキャハハハ。みんな集まれお祭りだ。宇宙の
果てから飛び入りさ、それゆけいししし踊ろうよ。みんな集まれお祭りだ。宇宙の果てから飛び入りさ、それゆけいししし踊ろうよ。
หากมีเธอไปไหนด้วยกัน วันทั้งวันก็แสนจะดี หากมีเธอคนนี้รับรองว่าดีโลกเราน่าอยู่ขึ้นเป็นกอง หากมีเธอมายิ้มด้วยกัน วันทั้งวันหัวเราะขนอง กบมันออกมาร้องเมื่อเราได้ยินบางทีก็อยากร้องตาม ท้องฟ้ามีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ อ๋อ รูปโดเรมอนไง สวยทุกที โลกนี้น่ะมีไว้ทำอะไร มีเธอได้อยู่ หากมีเธอมานั่งด้วยกัน กินด้วยกันมันแสนจะเพลิน ไม่มีใครจะค้านไม่มีใครเชิญพวกเราก็ปล่อยตามสบาย หากมีเธอมาคิดด้วยกัน วันทั้งวันก็พูดกันไป เก็บเอาเธอเข้าไว้ที่ใจข้างในด้วยความรู้สึกที่ดี ท้องฟ้ามีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ อ๋อ รูปโดเรมอนไง สวยทุกที โลกนี้น่ะมีไว้ทำอะไร มีเธอได้อยู่ หากมีเธอไปไหนด้วยกัน วันทั้งวันก็แสนจะดี หากมีเธอคนนี้รับรองว่าดีโลกเราน่าอยู่ขึ้นเป็นกอง หากมีเธอมายิ้มด้วยกัน วันทั้งวันหัวเราะขนอง กบมันออกมาร้องเมื่อเราได้ยินบางทีก็อยากร้องตาม ท้องฟ้ามีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ อ๋อ รูปโดเรมอนไง สวยทุกที โลกนี้นะมีไว้ทำอะไร มีเธอได้อยู่ หากมีเธอมานั่งด้วยกัน กินด้วยกันมันแสนจะเพลิน ไม่มีใครจะค้านไม่มีใครเชิญพวกเราก็ปล่อยตามสบาย หากมีเธอมาคิดด้วยกัน วันทั้งวันก็พูดกันไป เก็บเอาเธอเข้าไว้ที่ใจข้างในด้วยความรู้สึกที่ดี ท้องฟ้ามีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ อ๋อ รูปโดเรมอนไง สวยทุกที โลกนี้นะมีไว้ทำอะไร มีเธอได้อยู่
เธอจะพบโลกใบใหม่ ชวนนิ่งชมวิเศษสวยงาม นานใช่ไหมไม่เคยได้ทำอย่างใจปรารถนาสักอย่าง เธอจะได้ชมทุกอย่าง เธอจะชอบใจประทับใจ บินให้สูงหรือต่ำใกล้ดินขี่พรมเหาะไปไกลสุดฟ้า โลกใหม่สวยงาม ตื่นตาเย้ายวนแปลกไม่เคยเจอ จะไปสู่ฟ้ากว้างไกล ไม่ฟังเสียงใคร จะเหินลอยไปดุจว่าฝัน
โลกใหม่สวยงาม ไม่เคยรู้เลยว่าสวยเพียงใด แต่หากวันนี้ได้ชม สุขสมฤทัยและได้มาอยู่ในโลกใบใหม่กับเธอ
อยู่ในอ้อมกอดฉันกับโลกใบงา
งามหยาดเยิ้มเกินจะเอ่
ม
ย เกินเฉลยเพียงแต่ถ้อยคำ ลอยทะลาบินแผ่วพริ้วไป ดาวน้อยใหญ่จับปลายขอบฟ้า โลกใหม่สวยงา
หนึ่งดวงตาของเธอมัน
ม อีกหมื่นร้อยพันยังน่าใช่ชม
หายใจลึกเธอจะไม่กลัว
อย่างกับเป็นเหมือนดาวตก หอกข้าม ไกลกว่าที่จะกลับสู่โลกที่เคยอยู่มา
โลกใหม่สวยงา
หนทางได้ดูแปลกไป
มสุดขอบฟ้าไกลจะเหิน
ทุกนาทีดูเปี่ยมสำราญ
ตรงไป เวลาผ่านพ้นตามไปสุดผืนดินใด
สุดผืน
โลกใบใหม่เราสองคนอยู่ด้วยกัน โลกใหม่สวยงา
โลกใหม่สวยง
มอยู่เพียงสองเรา
อยู่เพียงสองเรา
สุขกันสองคน
สุดขอบฟ้าไกล
กับฉันและเธอ
ครับลำดับต่อไป จะเป็นการแสดงของศิษย์เก่าและชมรมเทควันโด โดยการนำของคุณครูจตุพล ยอดอัญมณีวงศ์ครับ
กราบสวัสดีนะครับ คุณพ่อสมบูรณ์กันทปานนะครับ คุณธวัชชัย คุณครูพันนีบุญประเสริฐและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตมาแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับ ผม ขอใช้โพยนิดนึงนะครับ ตื่นเต้นนะครับ ผมนะครับ นายจตุพลยอดอัญมณีวงศ์นะครับ หรือว่าครูเล็กนะครับ เป็นนักกีฬาอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ได้ผันตัวมาสอนเทควันโดให้กับ ทางโรงเรียนดรุณนิมิตรนะครับ ซึ่ง แล้วก็ การเรียนการสอนของเรานะครับ เราก็จะเน้นพื้นฐานให้กับเด็กๆนะครับ พื้นฐานเรื่องความแข็งแรงเรื่องความคล่องตัวนะครับ และก็สิ่งสำคัญนะครับ เรื่องการมีระเบียบวินัยนะครับ ความสามัคคีกลมเกลียวนะครับ และก็การช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แล้ววันนี้นะครับกับผมครับได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนดรุณนิมิตรนะครับ ให้นำนักเรียนที่มีความสามารถทางเทควันโดมาจัดโชว์นะครับ แล้วก็นักเรียนที่เรามาโชว์นั้นก็เป็นส่วนใหญ่เป็นศิษย์เก่านะครับ ที่ผมเคยสอนมาก่อน แล้วก็ มีความต้องการที่จะเรียนต่อในทางสโมสรสมาร์ทเทควันโดนะครับ เราก็ได้นำมาโชว์อีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชิสนุพงศ์สุวรรณศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องจีโอ อยู่ชั้นอนุบาล3/3อยู่ห้องคุณครูประนอมอิสุเทพครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญชนกเกตโภคะค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเปยเป้ยค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3/2ค่ะ อยู่ห้องคุณครูศรีพันธ์ดวงคำค่ะ
วันนี้เป็นวันของพวกเราจริงๆเลยนะครับ มีโลกการ์ตูนในฝันของเรา มาร้องเล่นเต้นระบำให้คุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆได้ชม